เปลี่ยนชื่อใหม่อ่ะ
อืม
เขาบอกว่าอ่านยากหน่อยนะคะ แต่ความหมายดีมาก
อา
อ่านยังไงอ่ะตัวเองลองอ่านซินอนเนนกับดอชดาอ่านว่าอะไร
รัชดา
นดนดก็ได้
น
นอเน
นดเห
ดก็ได้ เ
กับตชดา
รอ
ออ
อ่านว่านดอืม
นอนนอนนอนเนนกับดอชดาคุณผู้ชมลองอ่านสิคะอ่านว่าอะไร
คุณอ่านไม่ออกหรือว่าไง?
อ่านออกค่ะเล่นเกมนิดนึง
อ๋อ แต่ว่าอ๋อเล่นเกมกับคุณผู้ชม
อ๋อเหรอ ชื่อแค่สั้นๆว่านดเลยเหรอคะ
ค่ะเขาบอกว่าก็คืออ่านว่าณดาอ่าณดานะคะเปิดศักราชใหม่นะคะก็ต้องทำอะไรใหม่ๆกันบ้างเช่นกับน้องปิ๋มซีโฟนะเลิกงามยามดีเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเจ้าตัวบอกว่าเอ่อ
อ้าว
เก้าโมงเก้านาทีข้าพเจ้าได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วจากชื่อเดิมทั้งชื่อเดิมและชื่อเล่นนะคะแล้วก็ไปที่อำเภอทำเป็นทางการเรียบร้อยหมดแล้ว ตั้งต้นนะเรียกชื่อชื่อเล่นว่าเนี่ยอย่างเงี้ยณณดาเนี่ยชื่อเล่นคือณดานะ
เอาเราชื่อจริงอะคะ
อืม
โอ้โหชื่อจริงนี่อ่าอ่านดิอ่านว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยชื่อจริงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ธนาตะนนท์
ธน ตะนนท์อ่ะให้คุณผู้ชมดูเลยเนี่ยธนตะนนท์นะคะ
อืม ธนาตนนท์
คือ
เขาบอกว่าอาจจะดูยากแหละแต่ความหมายดีนะคะข้าพเจ้าเป็นผู้หญิงที่งามทั้งกายและใจมีความรักที่ดีมีชื่อเสียงมากแล้วก็มีความสุขมากบุตรทั้งสองคนก็ดีมากสมบูรณ์สุขทุกด้าน
อ๋อ
ชื่อมันมีผลอยู่แล้วล่ะค่ะมันเป็นการแบบว่าดึงจิตเราให้ไปทำในสิ่งที่อยากเป็น
ครับ เหมือนเป็นคนใหม่ด้วย
แล้วพี่ผัดอะพี่ผัด
พี่ผัดเปลี่ยนเองไม่ไม่ได้ไปดูแต่ว่าพี่ผัดเอออยากได้ยินเสียงเสียงที่ได้ยินเนี่ยง่ายๆแบบ
ไม่ได้ดูพระหรือว่าอะไร
อืม
ดีใจและอยากจะไทยแท้
อา อะฮะ
คือพี่ผัดอ่ะเห็นพี่เด๋อชื่อพี่เด๋อชื่ออ่าพี่กอบสุขเห็นไหมพี่กอบสุขกอบสุขอย่างเงี้ยแล้วก็เออชื่อแบบฟังแล้วชัดเจนมีความสุขเลยอย่าง
อืม
อ่
อือฮึ
เงี้ย
า
พี่เด๋อก็ชื่อสมใจสุขใจ
อ่
อืม
อย่างเงี้ยเราก็วิเราอยากได้ชื่อไทยๆบ้าง
า
ต้องมีความหมายไหมครับ
เราก็ชื่อง่าย
พี่ พี่ พี่ผัดครับ
ชื่อดีใจอ่ะความหมายก็ดีใจ
ก็ความหมายดีจ้ะ
เพราะความหมายดีใจ
ก็แค่
อา
ดีใจ
นี้
ผมเปลี่ยนงี้ผมก็เปลี่ยนได้
เปลี่ยนเป็นอะไรลูก
ชอบเที่ยวแวะมานะ อย่างเงี้ย อะฮะ
เที่ยวกันไหมคะ
<laughs> คือชื่อชอบเที่ยวนำแวะมานะ
แวะมานะ
จริงๆแค่พี่
เออ
เออ
คิดจะเปลี่ยนมันก็สนุกแล้วแหละจริงๆชอบเที่ยวแวะมานะเนี่ย
<laughs> ครับผม
เนาะน่ารักใช่